สวัสดีครับวันนี้ก็อาจจะพามาดูบรรยากาศตอนการทำ บอร์ด LK-102 นะครับที่เป็นบอร์ดอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ช่างเขากำลังบัดกรีอยู่ครับก็คือ เชื่อมอุปกรณ์ใช่ไหมครับช่างจากด้านหน้าที่มีพวกอะไรนะ
ครับผม
ไอ ซี
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์หลักๆมันจะมีอะไรบ้างครับบนบอร์ดที่แบบสำคัญหรือว่าก็ทุกตัวประมาณนี้
ก็ทุกตัวเลยครับที่
ตัว
สำคัญ
อ่าอันนี้คือเชื่อมติด กับแผงด้านหน้า นี่ครับเยอะเลยตอนนี้อ่ามี ที่รอบัดกรี อ่า หน้างานก็ต้องมีความพร้อมประมาณนี้ครับมีอ่าอันนี้เป็นที่ดูดควันใช่ไหมครับช่างตัวนี้
ครับผม
อ่าจากควันเพราะว่าควันระยะเวลาถ้าเผื่อเรานั่งหรือมีการสูดดมกลิ่นนะเวลานานนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่อ่าครับก็เลยต้องมีตัวช่วยระบายอากาศประมาณนี้
อาจ อาจเกิดเป็นมะเร็งได้ครับ
อ่าก็ไม่ใช่แค่ตัวดูดควันครับอย่างตัวบัดกรีเองเราก็ต้องระวังใช้งานอย่างอ่ามืออาชีพนี่ช่างเขาจะมีตัว safe ด้วยใส่ที่นิ้ว ประมาณนี้ อุปกรณ์จะค่อนข้างเต็มโต๊ะหน่อยครับอาจจะดูแบบอ่ารกตานิดนึงแต่ว่า ชิ้นงานคุณภาพแน่นอนครับผม มีจำหน่ายเรื่อยๆครับตัวบอร์ด ท่านใดสนใจก็อ่าสั่งซื้อเข้ามาสอบถามทางวิดีโอนี้ก็ได้หรือไม่ก็ inbox ได้เลยครับผม เดี๋ยวหลังอาจจะมีการพาไปดูในช่วงการประกอบ ตัวกล่องประมาณนี้พอดีวันนี้ช่างเขากำลังทำงานอยู่ห้องหนึ่งครับผม อาจจะยังไม่มีใครตรงนี้เขากำลังติดสติกเกอร์ตัวกล่องอยู่ครับอยู่อีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็ให้ดู การทำบอร์ดประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะมีวิดีโอมาให้รับชมเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ